เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปหาคนแบก rank ในย่านมา เดินไปเดินมาสักพักใบก็ไปเจอน้องคนนี้ค่ะ แล้วใบก็เลยถามเขาไปว่าแบก rank เราหน่อยได้ไหม แล้วทุกคนดูเขาตอบดิ มีแบกไก่ ใจร้ายเกินไปแล้วนะ แล้วในขณะนั้นเอง ทุกคนดูน้องคนนี้นะ อยู่ๆน้องก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้ค่ะ มาต่อยต่อย แล้วน้องก็บอกว่าเดี๋ยวผมแบกเอง โอ้ยดูดิโคตรน่ารักเลยอะอย่างน้อยในวันที่แย่ก็ยังมีคนที่ใจดีอยู่ <laughs> แล้วหลังจากนั้นใบก็ได้ไปลง rank กับน้องค่ะทุกคนอ๋อลืมบอกไปเลย น้องชื่อเฟิร์สนะคะ ดูดิมีวิ่งมาหาแล้วก็มายืนมองหน้าด้วย <laughs> น่ารักจะบิง ยังไงพี่ใบก็ต้องขอบคุณเฟิร์สนะที่อุตส่าห์มาแบกอะนี่ก็รู้ว่าตัวเองอะเล่นไม่เก่ง แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนเต็มใจที่จะเล่นด้วย รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ทุกคนพอกดเข้าไปในเกมอะใบก็ฟาร์มของใหญ่เลย แล้วอยู่ๆน้องก็บอกว่าพี่ใบมันมีเท้าขึ้น มันมีตัวจริง ๆ ด้วย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวใบปกป้องน้องเอง <laughs> โอ้เกือบไม่รอดแล้วนะดีนะที่น้องช่วยยิง ขอบคุณนะคะ ว่าแต่น้องอยู่ไหนอ้ออยู่นี่นี่เอง ใบก็สงสัยว่าน้องยิงมาจากไหนเฮ้ยทุกคนใบโดนยิงอีกแล้ว แล้วทุกคนดูน้องดิตั้ง ice wall ชุบใบด้วย เอ็นดูจะบิง ขอบคุณที่คอยปกป้องพี่ใบนะ มีทิ้งยาให้ด้วย <laughs> น่ารัก แล้วในระหว่างที่ใบนั่งเก็บของอยู่นั้นทุกคนดูดิน้องโดนหลอยหลังอะแล้วใบก็โดนเหมือนกัน <laughs> ตุยเลยเนี่ยแล้วทุกคนรู้ไหมว่าอะไรเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดเกี่ยวกับเฟิร์สในการเล่นเกมครั้งนี้ อยู่ๆหลังจบเกมน้องก็พิมพ์มาบอกขอโทษครับ ผมแบกพี่ไม่ได้ ผมเขินพี่เกินไป เล่นไม่ออกเลยแกโคตรน่ารักเลยอะคนเรามันสามารถน่ารักได้ขนาดนี้เลยเหรอสุดท้ายยังไงพี่ใบก็ต้องขอบคุณเฟิร์สนะ หนูน่ารักเท่าโลกเลยค่ะ